ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้อสดเนื้อเปื่อยหมูน้ำตกน้ำใสอาหารตามสั่งจ้ะ
อ่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
ข้าวสามสิบก๋วยเตี๋ยวยี่สิบ
ฮะก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาทแล้วเนื้อเปื่อยอะคะ
เนื้อเปื่อยก็ยี่สิบถ้าถ้าถ้าไข่ดาวก็สี่สิบ
ฮะ โอ้เนื้อเปื่อยยี่สิบเหมือนกันโอ้โหขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
สามสิบปีอย่างไม่รู้นะขายมาหลายที่เปลี่ยนเปลี่ยนมาเลยจ้ะ
ขาย อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ
อ่าแล้วมาตั้งที่บ้านตัวเอง
นี่นี่ค่ะทุกคนโมมาเจอก๋วยเตี๋ยวร้านลับนะคะ ทุกคนเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยยี่สิบบาททุกคนดูทางเข้าค่ะบ้านๆมากเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะแล้วราคาแบบโอ้โหไม่รู้ขายได้ยังไงร้านร่มรื่นมากเลยค่ะที่นั่งเขาแบบอลังการมากเลยอะเกาเหลา เนื้อเปื่อยอีกหนึ่งค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู แม่เพนทำกันเลยนะขออนุญาตเรียกแม่นะคะ
จ้ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่านี่ โอ้โหขายมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
สามสิบปีอย่างไม่รู้นะขายมาหลายที่เปลี่ยนเปลี่ยนมาเลยจ้ะ
ขาย อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ
อ่าแล้วมาตั้งที่บ้านตัวเอง
นะคะ นี่นี่เส้นเล็กค่ะ นี่
เตาฟืนเนี่ยอย่างนี้แล้วไม่ค่อย
เตาฟืน
อืมแต่คนเบิกเบิกครูเบิกนั่นก็อยู่นครปฐมก็มาบอกมันหอมดีเตาฟืน
เนี่ย ค่ะ แล้วร้อนมากๆเลยนะคะเตาฟืนอะโมชอบมากๆอืม
อืมร้อนเดือดน้ำไม่เออ
ค่ะแม่แล้วก็เกาเหลาค่ะแม่ อ่าเดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ ร้อนๆกันเลย
เนาะ
เอามาจากหม้อเลยเนี่ย
อืม
<chuckles> อืม
ร้อนต้องตับนี้
อืมอ๋อค่ะ
เออ
อืม
มาเยอะ
อืมถ้าตอนเที่ยงๆเราคนเยอะเลยนะคะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ขายดีถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะมาไกลๆจะมากัน
ค่ะ โหนี่ยี่สิบทุกคนหืม
ก็อย่างนี้ค่ายอย่างนี้
ขายอย่างนี้เลยใช่ไหมคะแม่
อืมอืม
อืมโอ้โห นี่น้ำกระเทียมเจียวของเขานะคะ นี่อ๋อนี่น้ำตกนะคะ นี่ ว้าว นี่ขออนุญาตดูเลยโหโคตรน่ากินเลยอ่ะอืมโอเคค่ะ อ๋อนี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำตกนะคะทุกคน อันนี้เหรอคะยี่สิบบาท
อืมยี่สิบบาท
โอ้โห ทุกคนดู
ยี่สิบเลยนะ
ยี่สิบอ่ะเนี่ยสุดยอดอ๋อเกาเหลา ต่อด้วยเกาเหลา ได้แล้ว
เนื้อยังร้อนเนี่ย
เนื้อยังร้อนอยู่ <laughs> วันละกี่โลคะแม่เนื้อ
มันจะเปื่อย มันจะเปื่อย สี่ห้าโล
สี่ห้าโลนะคะอ๋อ
เออลืมเมื่อกี้ลืมเนื้อสด
อืม <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ลืมเนื้อสด
เอาเนื้อสดในเกาเหลาแล้วกันแม็ก
อ่า
นี่ค่ะ นี่ อืม
เกาเหลาเท่าไหร่ครับแม่
ก็ยี่สิบ
อืมเกาเหลาก็ยี่สิบฟืบ
ก็ซื้อเนื้อดีไม่ได้ซื้อมันแบบมัน
โอ้
ถ้าถ้าเป็นมันมันก็ต้มแล้วมันก็จะให้นี่เนื้อดีมันก็
อืม นี่โหคือชอบชอบเตาแบบนี้มากๆเลยอ่ะ
อืมยังไงคนคนคนทำไมไม่อย่ามากินไม่ว่าหอมดี
อืม ค่ะ อืม อ่าเรียบร้อยป้าเพ็ญสามสิบกว่าปี
เนื้อเปื่อยเนื้อสดค่ะ
นี่ นี่ค่ะ ผัดกะเพราเนื้อเปื่อย เออใช้เนื้อดีนะ ส่วนไหนคะเนี่ยทำไมเนื้อมันเยอะจังเลยอะแม่
ก็ใช้เนื้อเนี่ยซื้อทิ้งก็ที่พันมาสามพันสี่พัน
อืม
ได้ได้ได้ห้าวัน
อ๋อ ได้ห้าวันนะคะอืม
อ่า ก็ไม่เอาเนื้อเนื้อเปื่อยคนบางคนก็จะกินมันกัน
ค่ะ
บอกว่า อย่างเงี้ยมันดีกว่า
อ่าดูดีทุกคนแบบร้อนๆเลยอะเนี่ย อืม นี่ค่ะผัดกะเพราเนื้อเปื่อยนะ ผัดกะเพราเนื้อเปื่อยสามสิบใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
อืมสามสิบนะอ่า
ทำให้ชิ้นเล็กหน่อยชิ้นใหญ่ไป
ค่ะ ใส่ลงไปจ้า
กินเผ็ดกันไหมเนี่ย
เผ็ดค่ะ
เผ็ดดีจ้ะ
แม่ทำไวมากทุกคน แม่เรายี่สิบบาทได้กำไรเหรอคะเนี่ย
เอาเยอะเขาว่า
เอาเยอะเขาว่าอืม
เหยาะน้ำตาลหน่อย
ค่ะ แม่บอกว่าอาศัยปริมาณเยอะๆเอานะคะ
อืมค่าเยอะๆอะ
อืม อืม เออเพราะเนื้อมันสุกอยู่แล้วเนาะอืม
เนื้อมันน่าแล้วมันเปื่อยแล้วมันก็ผัดไม่ต้องนาน
ค่ะแม่ อืมน่ากินไหมทุกคนกะเพราเนื้อเปื่อยค่ะ โอ้แม่คล่องแคล่วนะคะ อืมแม่อายุเท่าไหร่อะจ๊ะขอโทษทีจ้ะ
จะเจ็ดสิบแล้ว
จะเจ็ดสิบแล้วโอ้ยังคล่องแคล่วอยู่เลย คล่องแคล่วมากๆหุงข้าววันละสองหม้อ
อืม
นะคะ
เดี๋ยวพอก็หุ้งต่อป่ะ
ข้าวใช้เป็นข้าวอะไรคะเนี่ยแม่
ข้าวหอมข้าวหอมสุพรรณนะ
ข้าวหอม ข้าวหอมสุพรรณเลยนะคะ
อืม
ว้าว
เอาที่ไม่แข็งอ่ะ
ค่ะ
แล้วมันแข็งแข็งก็ไม่อร่อย
อ๋อ ค่ะแม่ อืม โอเค นี่ มา โอ้ ดูดิ สามสิบอะทุกคน อื้อหือ ได้เนื้อเปื่อยอะ นะคะ อ่า โอ้โห นี่ โอ้โห ยังไม่พอ นี่ค่ะทุกคน อื้อหือ ไป เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ ร้านเขามีน้ำซุปด้วยนะคะทุกคน อืม โอ้ มีเลือดด้วย อืม ว้าว อืม น่ากินมาก โห ทุกคนมาดูในชามดิ เนื้อดูเขาให้มานะ ยี่สิบบาทเนี่ย เยอะมากๆอ่ะ ดูดิ โห เดี๋ยวเรามาชิมน้ำกันนะคะ มีลูกชิ้นด้วยนะ นี่ โห น้ำเขาแบบ อย่างนี้เลยค่ะ น่ากิน นัวนัวหอมหอมค่ะทุกคน เค็มๆนะ ใครชอบอะไรก็ปรุงเลย โมใส่พริกมาเขาบอกพริกทำเองด้วยนะ กินเลยค่ะ อืม เป็นเนื้อเปื่อยที่นุ่ม มันน้อย เขาหั่นเนื้อมาได้ชิ้นใหญ่นะ ดูดิ กินเลยค่ะ อืม เป็นยี่สิบบาทที่โคตรคุ้ม มีคุณภาพแล้วก็อร่อย อืม อื้อหือ อร่อย อืม เดี๋ยวเรามาดูข้าวกะเพรากันบ้างนะคะ กะเพราเนื้อเปื่อยค่ะทุกคน สามสิบอะทุกคน ปริมาณคือเยอะ อันนี้เป็นเนื้อนะ กินเลยค่ะ อุ้ย ไม่รู้เขาเอามาจากไหนนะ อืม อืม เขาทำเนื้อได้นุ่มอ่ะ อืม มีแตงกวา มีน้ำซุป อืม อืม ใส่ใจมาก ดูน้ำซุปเขาว่ามีทั้งเลือด มีทั้งหมู ไม่ใช่น้ำซุปเปล่าๆนะ ชิมเลยค่ะ อืม เชงเชง หวานกลมกล่อม หวานนิดๆอ่ะ หวานน้ำซุปอ่ะ อร่อยมาก กินกันเลยค่ะ อือหือ อื้อหือ เด็ดทั้งกะเพราทั้งก๋วยเตี๋ยวเลยอ่ะ อื้อหือ อืม กะเพรามีความหอมกะเพรานะคะ แล้วก็ นัวๆค่ะ เค็มๆ แล้วก็ เค็มไม่มากอะ เพราะว่าเขาตัดหวานไปนิดนึง แต่ว่าไม่หวานนะ อร่อยอ่ะ อืม ดูเกาเหลายี่สิบค่ะทุกคน อื้อหือ ดูดิ เกาเหลายี่สิบ เป็นไปได้ไง มีลูกชิ้นด้วย อือหือ แม่ค้าใจบุญมากๆอ่ะ ดูดิ บรรยากาศของร้านนะคะ ติดริมถนนแบบนี้ ค่ะ เป็นเตาฟืนแบบนี้เลยค่ะทุกคน อ๋อ นี่ค่ะ ถั่วงอก ถั่วงอก หม้อก๋วยเตี๋ยวของเขานะคะ แม่เพน หนูถามนิดนึงค่ะ ทำไมตั้งราคาแค่ยี่สิบบาทเองอะคะมีราคาอื่นตั้งเยอะแยะ
อ๋อเมื่อก่อน ไม่เมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนนี้ก็ขายตั้งแต่ชามมาสามบาทมาห้าบาท
อ๋อ
ห้าบาทขึ้นมาก็
อ๋อ
สิบห้าบาทแล้วก็มายี่สิบก็เลยยังไม่ได้ขึ้นจ้ะ
อ๋อขายมาตั้งแต่ชามละสามบาทอืม
ก็ขายยี่สิบ แต่คนเริ่มมากินกันทั้งตำบลนะ
มากินกันทั้งตำบลเลยนะคะโอ้โห
เออเออทั้งอำเภอเออทั้งจังหวัดเหมือนกันละมาจังหวัด
อ่ะ โอ้โห
ตรงตะกรปฐมอะไรก็เข้ามา
แล้วแม่คนเดียวเอาอยู่เลย โมชอบร้านแบบนี้มากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเหมือนกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะคะ แล้วไปหาร้านบ้านๆด้วยกันนะ ขอบคุณค่ะ